สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะฮะก็มีกันในเกม Pokemon Unite นะฮะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกิจกรรมใหม่นะฮะเป็นกิจกรรมอ่าแลกนะครับเอาหัวใจไปแลกของนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะไอเทมหัวใจที่ผมว่านี้ก็คืออ่าโบนัส login หอมหวานนะครับเราได้หัวใจมาแต่ละวันเลยนะที่เรา login เข้าไปนะก็เก็บสะสมมานะครับแต่ว่ายังไม่มีจุดยังไม่มีฟังก์ชันให้เราแลกนะตอนนี้ก็อ่ามีส่วนของกิจกรรมนะครับจุดแลกหัวใจนะฮะมาให้เราทำการแลกได้แล้วนะ นี่ครับแต่ละวันเราก็ login เข้ามานะฮะ ได้ห้าสิบมั่งได้น้อยนึงมั่งนะครับสองร้อยบ้างนะฮะ เบ็ดเสร็จก็ได้หลายร้อยดวงเหมือนกันนะหัวใจนะครับผม นี่ครับหรือการทำ quest ทำกิจกรรมต่างๆเข้าต่อสู้นู่นนั่นนะครับ ก็จะได้หัวใจมาเป็นรางวัลตอบแทนอีกนะฮะ ถามว่าเอาไปแลกยังไงนะครับก็ให้กดไปที่ในส่วนของอ่าจุดแลกหัวใจได้เลยนะฮะ นี่ครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไอเทมแรกเลยที่ผมเห็นก็คือ skin ของอ่าน้องแฮปปี้นัสนะครับผมเป็นช็อกโกแลตนะ ก็ใช้ทั้งหมดห้าร้อยหัวใจในการแลกนะฮะแล้วก็มีพวกอ่า ตรงอ่าผ้าโพกหัวนะครับใช้สองร้อยนะแล้วก็มีสายรัดข้อมือนะครับผม กำไลนะฮะสองร้อยเหมือนกันนะฮะ ก็สวยดีนะครับถือว่าเป็นคอลเลกชันที่มันหาซื้อไม่ได้นะฮะนี่ครับแล้วก็มีในส่วนของอ่าตัวแฮปปี้นัทที่เอาไปเล่นเจ็ดวันนะครับผมแล้วก็มี background นะฮะ กรอบรูปนะฮะนี่หนึ่งร้อยแล้วก็มีเหรียญ อี โอ เอส Coin นะฮะแล้วก็ อี โอ เอส Ticket ด้วยก็แลกกันได้นะฮะ ก็ให้ทุกคนมาแลกกันแล้วกันนะฮะกิจกรรมตอนนี้ก็เหลือประมาณอีก สิบสองถึงสิบสาม วันนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอ่ากิจกรรมโบนัส login ของตรุษจีนนะครับผม ยังไปรับของกันได้นะฮะ อีเวนต์ตรุษจีนก็ยังไปแลกกันได้ถ้าเกิดใครยังสะสมไม่ครบนะฮะ แล้วรวมถึงนี่ครับผลไม้โยคุเบสึ แลกชุด costume ได้นะฮะก็ไปแลกกันด้วยนะครับผม อ่ะแล้วก็มารับกิจกรรมรายวันกันนะฮะก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะฮะผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อกันใหม่คลิปหน้านะผม See you again สวัสดีครับ